เอาละและนี่ไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่นี่ครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะกดตรงนี้ตรงกลางปึ๊กแล้วก็กดยืนยันครับผม ดำลึกสุดใจเลยเปี้ยงมาแล้วครับ มาแล้วพี่ๆน้องๆป้ายเอามาเรียงกันมากกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่าและเบอร์สิบไม่ต้องลุ้นใบอื่นกดเลยครับหนึ่ง หนึ่งเดียวคนนี้ยังไงล่ะครับน้องๆโอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง naklas ไลน์นะครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม ASH ECHOES นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยทั้งภาพแสงสีเสียงภาษาพร้อมกับ cross platform ตึงๆอย่างนี้นะครับผมก็ต้องทำให้เรามาเจอกันอย่างแน่นอนเพราะว่านะครับผมวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสมาในเซิร์ฟ เค โอ แอล นะครับผมมาตะลุยมาเปิดกาชามาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนและสำหรับ rate up วันนี้ที่เราจะมาถล่มกันนั่นก็คือน้อง skylar โอ้โหดู น่ารักปะ โอ้โหดูนะครับผมตกใจแล้วแบบเขาจะมีลูกนกจะสังเกตเห็นสายฟ้ารอบตัวมีมิติเวลานั่นคือความสามารถของเขาครับผมแต่ผมจะบอกทุกๆคนตรงนี้เลยว่าตัวละครสามารถที่จะอัพ ultimate แต่ช่องเรานั้นเราจะมาใช้ ultimate หนึ่งแบบทื่อๆไม่ได้ผมขออนุญาตปลดแบบ ultimate หนึ่ง ultimate สอง สาม สี่ ห้าเรียกได้ว่า full กันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้เราดูกันแฉะแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอย่ารีรออย่าช้ากระหน่ำกดไลค์กดแชร์แล้วไปรู้จักกับน้อง skylar กันเลยครับผมเอาละครับผมและสำหรับน้อง skylar นะครับเธอมากับ Tactician นะครับ role ของเขา Tactician นี่หมายความว่าอะไรจะเป็นตัวละครสายก่อกวนเออแล้วความสามารถในการทำทุกอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ยังไงคือตัวเกมนี้เขามีความพิเศษในการที่แบบถ้ามีพื้นไฟเราใช้สายฟ้าเข้าไปในไฟเห็นไหมทุกคนจะเห็นสายฟ้ามันจะปะทุเปี้ยหรือถ้ามีน้ำแข็งอยู่ที่พื้นมีน้ำอยู่ที่พื้นความสามารถก็จะแตกต่างกันซึ่งผมบอกเลยว่าเนี่ยมันเป็นจุดเด่นนะแล้วมันสนุกดีนะครับผมซึ่งตัวของน้อง skylar เราเนี่ยพอมีจุดเด่นทางด้านการทำ ซี ซี แล้วเนี่ยตัวละครของน้องเนี่ยนะครับผมจะสร้างพายุขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วระหว่างสร้างพายุเนี่ยทุกคนลองคิดดูดิมันกันกระสุนการยิงจากข้างนอกแล้วดึงดูดศัตรูให้เข้ามารวมกันในจุดจุดเดียวด้วยส่วน skill โจมตีนะครับจะยิง projectile ออกไปสี่เม็ดนะครับแล้วก็จะระเบิดเป็นดาวจรัสออกมาทำ damage อีกครั้งหนึ่งอ้าวโคตรเท่แล้วก็ cutscene สวยๆกับท่า ultimate ของน้องเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเพราะว่าผมจะพาน้องไปตะลุยด่านห้าตัวนี้นะครับผมก็จะทำการสกัดกั้น missile เช่นกันและเปิดเกาะนะครับก็คือทำลายเกาะของศัตรูในรัศมีห้าร้อยเมตรพร้อมกับ stun ด้วยนะครับผมพูดง่ายๆว่าเป็นเป็น skill แบบบุกโจมตีให้เพื่อนเราตามหลังได้อย่างดีมากๆเลยอ้าวอยากได้ขนาดนี้แล้วก็ต้องไปหาเลยนะครับผมอยู่ไม่ได้แล้วไปเปิดก่อนเลยละกัน เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเราแลกแบบทีเผลอ ไม่ทันตั้งตัวดิเออไปเลยละกันนะครับผมหมุนโอ้แล้วเหมือนจะมาเลยหรือเปล่า เอาแล้วจุ่มลงไปในน้ำโหภาพเอฟเฟกต์สวยมากนะครับผมมีเลข number มาเรียงกันนะครับผมเลขเจ็ดมีประกายสีทองโผล่มาขออนุญาตกดดู อึสเบเกอร์ไปกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเราจะไปกันอย่างรวดเร็วให้เหมาะสำหรับมูสของรายการของเรานะครับผมไดที่สอง เปี้ยง เต็มหน้าครับผม และยังไงเอ่ย อ้าวสองอัน บึ๊บบึ๊บ เปี้ยเปี้ยโอ้โหตัวนี้ซ้ำเหมือนเดิมเฮ้ยแต่ตัวนี้ตัวใหม่อยู่นะครับแต่มันไม่ใช่เป้าหมายของเราเป้าหมายของเรานั่นก็คือยืนยันครับจัดเลยเป้าหมายของเรายืนยันนั่นก็คือนะครับผมเป็นสาวน้อย skylar เฮ้ยโอ้โหอันนี้เป็นเหมือนแบบ เครื่องดำน้ำเหรอ <laughs> ดำไปหาอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยน่ารักเอ้ยโอ้โหเอาวะสองตัวอยู่บ่อยนะนี่เธอดวงดีเนี่ยถือว่าดวงดีเอ้ย เอาละเอาละอันนี้แหละอันนี้แหละ ชัดเลย ชัดหรือเปล่า เฮ้ยมันอัพเลทนะ เอาละแต่ <laughs> เปรี้ย ไปต่อ ไม่หยุดยั้งอ่ะผมบอกแค่นี้ ปีนี้มันสั้นเอาเลยความลึก สองพัน เมตรจมลงไป ดำลงไปหามา ชูแวบสอง กดออกไป เอาละและนี่ไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่นี่ครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะกดตรงนี้ตรงกลางปึ๊กแล้วก็กดยืนยันครับผม ดำลึกสุดใจเลยเปี้ยง แตกลุงให้พี่ดูหน่อยน้องๆเฮ้บ โจะ โอ้สามทอง สามทองแต่ก็ยังไม่ใช่กดที่ยอยักษ์มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วพี่ๆน้องๆเอาละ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  ต้องไม่หลุดเลทเบอร์เก้าเขาว่าน่ารักเปิดเลยละกัน เปียะ โอ้โหเบอร์เก้าเขาว่าน่ารัก อยากจะนักนักอยากจะเห็นโอ้โหไปต่อเลยแล้วกันครับผมเรา let's go เลยแล้วกัน อย่าเพิ่งย่อท้อนะครับอย่าเพิ่งย่อท้อเมื่อกี้ออกมาแล้วนะหนึ่งตัว สามทอง ไม่กดไม่ยอมย่อท้อกดดอเด็กครับผมดอเด็กเขาว่าน่ารักอยากจะมักมักอยากจะเห็น skip โอ้เลขแปด ฟอฟันย่อมาจากชื่อผมเองนะครับฟุกกดเลย ยังไงครับผมป้ายเอามาเรียงกันมากกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่าและเบอร์สิบไม่ต้องลุ้นใบอื่นกดเลยครับหนึ่ง หนึ่งเดียวคนนี้ยังไงล่ะครับน้องน้อง ได้มันที่เรียบร้อยแล้วครับผมตัวแรก ultimate เรายังไม่เต็มเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะโดนไปอีกกี่โลโอเคไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะครับถ้าอย่างนี้ไม่ได้ละเรา skip เลยเปี้ยง ไปแบบรวดเร็วกดที่ for fun ตัวเดิมไปต่อ ย้ำไป เฮ้ยไอโซนหลังๆนี่ออกออกเยอะนะหมายถึงว่ากด for fun อีกรอบ โซนหลังๆอะ แบบเลขมันไม่ค่อยออกแบบเลขตัวที่หนึ่งถึงห้าจะไปออกแบบหลังตัวที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยเห็นไหมออกหกออกหกแปดรอบนี้ นะครับผมไป for fun รัวๆเบอร์หก โอเคไปต่อครับอุ้ยคนนี้เราได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าแท้จริงเราต้องกดที่ยอยักษ์ ยังไม่เคยเห็นฉากแตกลุงนะยังไม่เคยเห็นแบบได้ทองแต่ลงมาแล้วแบบเป็นลุงนะครับ ไปต่อครับ อุ้ย โอ้ มาเลยแล้วก็สูตรสคริปต์ไงเออเป็นไงแล้วแล้วเอฟเฟกต์อลังการดูฟงดูไฟเดี๋ยวออกไปดูกันสักนิดดีกว่าว่าเราต้องใช้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับผมเดี๋ยวออกไปออกไปแวะดูน้องกันหน่อยแล้วเดี๋ยวเราอัพตัวละครกันนะครับผมอ่าอ่าขี้เล่นนะดูน้องขี้เล่นนะครับ อ่ะมาครับผมรัวกันเลยดีกว่านะครับผมสี่ตัวละครไปอย่าเสียเวลานะครับตึมดุมน้ำมาสีทองแบบนี้กดเลยนะครับผม โอ้โหซ้ำไปก่อนละกันเอาจริงประมาณอุ๊ยอันนี้มาก่อนนะ เออหายากที่จะมาเลขหนึ่งเลขสอง โอเค ไปต่อ ดำดิ่งลงมาเลขเจ็ด เลขเจ็ด อุ้ยเลขสองเลยเหรอดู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 น้อง skylar ตัวที่สามปึ๊บ ไม่หลุดเลน เฮ้ยเอาเอาเอา มาติดกันสองโลเลยทีเดียวครับบอกว่าโคตรเดือดโอ้โหแล้วมันมาติดกันสองโลเลยเมื่อกี้อย่ารีรออย่าชักช้า โบะ ผมว่ามันออกเยอะ แล้วมาเบอร์แปดแล้วเราสิ้นสุดไหมล่ะก็ดู เปี้ยงสกาย อ่ะไปกันต่อ ชัวร์ละรอบนี้ไม่หลุดแน่นะครับเพราะรอบเมื่อกี้หลุดแล้วถึงจะมาเลขเดิมแต่ผมก็ไม่แคร์เพราะรอบนี้ต้องไม่หลุดแน่ๆ เซนส์ผมมันบอก เซนส์ผมมันบอกอะครับผมไปต่อ อย่าเกรงกลัว อย่าดื้ออย่าซนมาให้พี่เอ่อเลี้ยงดูซะดีๆ โอ้ยเดือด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  อันนี้ใช่แน่นอน ยัง คือเขาบอกว่าถ้าดวงเราเนี่ยมานะครับผมเราต้องรีบย้ำ โอ้แล้วมาเบอร์หนึ่งเลย รอบนี้ ให้มันรู้ไป แต่มันมาต่อไง เศร้าเลยแต่ไม่เศร้าสุด เราไปแบบรวดรวดเร็วครับไปแบบรวดเร็ว โอ้อันนี้เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะโลเมื่อกี้เอ้ยออกช่องเดิมเลยไม่ไม่อันนี้ยังไงก็ต้องได้ผมว่าอันที่สามครับ ไปครับ อืมยังไม่ใช่ไปต่อ อืมการเลื่อนการเลื่อนไดเร็วๆอ่ะผมว่ามีผลนะชุบไปเตี้ยวเลยอ่ะเบอร์แปดอุ้ยเบอร์เจ็ดนิดเดียวครับ skylar ครบเลยหรือเปล่าแบบนี้ แบบนี้ก็ครบเลยหรือเปล่าขออนุญาตออกไปดู เอาละครับผมอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นแล้วนี่ครับผมอัพ S ก่อนเลยนะครับเพิ่มระดับของแรงนะครับยืนยัน นี่ขึ้น เอส หนึ่ง นะครับผมไปกันต่อ เอส สอง นะครับแล้วก็ไปกันต่อ เอส สาม เอส สี่ ครับ เฮ้
今ちょうど一番面白いところ見てたんだけど。
เฮ้ยน้องชอบอ่านหนังสือการ์ตูนติดชาไข่มุกสุดๆเลยนะเราเนี่ยไป เอส ห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ Ultimate Core นะครับผมที่เราไปหามานะครับต้องจัดหนักจัดเต็มนี่ Evo Core ไปครับ ขั้นสอง ต่อเนื่อง Evo Core ขั้นสามนี่บอกความสามารถ Evo Core ขั้นสี่ และอุ้ยปลดล็อก status พิเศษด้วยนะ Evo Core ขั้นห้า อืมโคตรตึงและสุดท้ายครับผม ระดับหกและสำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบหนุ่มรอผมขาวนะผมจะบอกทุกๆคนไว้เลยนะครับผม spoil นะอย่าไปบอกใครนะนะครับผมเดี๋ยวจะมีหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อเข้ามานะครับผมเป็นตู้ raid ตัวใหม่ตัวละครตัวนี้นะครับผมชื่อบอเลียสมาในวันที่เก้าถึงยี่สิบสองมกรานี้นะครับเตรียมงบไว้เลยเตรียมงบประมาณไว้เลยนะครับสำหรับสาวๆที่อยากจะหาหนุ่มหล่อสักคนมาอยู่ในทีมนะครับผมอ่ะเอาละครับผมและผมก็จะพาน้อง skylar ของเรานะครับมาลุยนี่รอดชีวิตโดยบังเอิญคือบทที่ห้านั่นเองนะครับตัวภาพเหมือนจะเป็นภาพวาดที่น้องวาดเนาะอันนี้ผมเดานะครับเป็นตัวเนื้อเรื่องของน้องเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตพาน้องออกไปวาดลวดลายกด skill เท่ๆทุกคนได้รับชมแล้วก็ได้เห็นกันหน่อยละกัน มาแล้วโอ้โห เอฟเฟกต์สวยนะภาพสวยมากแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับผมบอกเลยว่าเพลิดเพลินอย่างแน่นอนหุยถืออาวุธไม่เหมือนกันโห ศัตรูถือว่าเยอะนะครับผมตรงนี้มี buff คู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ปิดไปเลยไม่ต้องมองเราจะเอาน้องสเตลล่ามาลุยเท่านั้นนะครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วเราเซตตัวละครเสร็จแล้วเริ่มการต่อสู้ได้นะครับผมเอาเอาสักหนึ่งก็พอเอาเปิดฉากเลยลงโล่เปิดฉากเลยเดี๋ยวดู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 ครับดูดูปึ๊บเรากดเราจะกดพายุได้เห็นปะเราสามารถดึงศัตรูมารวมกันได้ดูนะผมกดดำเนินการชุบนี่ เป็นพายุเห็นปะปลัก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 ในดวงวิญญาณมารวมปลัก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 แล้วนี่ถ้าใช้บนน้ำแข็งนี่ผมบอกนะมี damage เพิ่มขึ้นด้วยนะเออเฮ้ยระวังหน่อยระวังหน่อยนี่นี่นี่เป็นสะเก็ดดาวเห็นไหมครับเป็นสะเก็ดดาวตก นี่นี่นี่เป็นดาวตกอยู่เขาจะบอกเนี่ยว่ามีดาวตกอยู่ที่พื้นกี่ดวงนะครับตอนนี้ตกตกอยู่ที่พื้นหนึ่งดวงละดูครับผม skill ultimate cutscene สุดตราตรึงไปครับ มาละเคลื่อนที่มาฟึบนี่ cutscene เหมือนอยู่ในห้วงสวรรค์ดิจิตอลเออไลท์ไลท์ตัวนี้ชื่อไลท์ผมจำชื่อได้ นี่ข้ามมิติเวลาไป ส่งไลท์ไป stun มัน ปลดโล่ออกนะครับผมแล้วก็ stun หมู่เปรี้ยแล้วก็จะมีสะเก็ดดาวกระเด็นออกมาเห็นไหมแล้วก็สะเก็ดดาวก็จะพุ่งไปแบบทำลายบูบูดู damage ดิโคตรเถื่อนผมบอกแค่นี้อะว่าตึงนี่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 ทุกคนเห็นสถานะปะนี่นี่นี่เห็นไหมสายฟ้ามันช็อตน้ำอะเห็นปะเห็นปะนี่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 สายฟ้ามันช็อตน้ำทุกคนดูครับดูครับสายฟ้าช็อตน้ำนี่นี่ทุกคนดูเห็นไหมเห็นไหมนะ คุณสังเกตที่น้ำเนี่ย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 เห็นไหม โอ้โห
よし、次に行くぞ。
โคตรตึงเอาละครับผมและสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่อยากจะลองเติมแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อแพ็คไหนดีผมแนะนำนะตัวเนี้ยเป็น support ต้นเกมนะครับผมชื่อว่าเฟรด้าตัวเนี้ยให้เราได้ผ่านด่านต้นเกมได้อย่างดีหรือว่าคุณอยากจะเป็นสายสุ่มนะครับก็อาจจะเติมสามร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็เขาจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเราเอามาซื้อตรงนี้ได้อ่าอันนี้คือจะได้ดาวลุงแบบที่ผมไปสุ่มเลยมันจะแตกลุงออกมาเราก็จะสุ่มได้ตัวละครอะไรอันนี้ก็อาจจะต้องสุ่มหน่อยนะครับผมแล้วก็แพ็คเติมเงินครั้งแรกตรงนี้นะครับผมก็จะได้ตัวแบกอีกตัวหนึ่งมาช่วยให้เราเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับตัวเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะครับผมเป็นเกม cross platform แต่ถ้าอยากจะให้ภาพมันสวยสุดยอดออกมาผมแนะนำให้เล่นในคอมพิวเตอร์นะครับโดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าตัวภาพและเนื้อเรื่องเนี่ยเข้าใจง่ายเพราะมันเป็นภาษาไทยทั้งหมดเอาล่ะครับผมถ้างั้นก็อย่าลืมนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ยังไม่มี ASH ECHOES ไว้ในมือถือนะครับผมก็อย่าลืมโหลดมาลองมาเล่นกันได้นะครับถ้าชอบเกมกำลังมองหาเกมสไตล์นี้อยู่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอตรงนี้แล้วนะครับเลื่อนลงมากดดาวน์โหลดได้เลยครับผมและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการสุ่มกาชาของเรานะครับและอยากให้ทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ